สวัสดีค่ะ มารับชมดอกไม้บานชื่น สวยๆ งามๆ เด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่ ต้นมะขามคู่เด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ต้นมะขามคู่เด้อพี่น้อง นี่ แล้วก็มานี่ คู่ นี่เป็นคู่เด้อพี่น้องเอ้ย คู่เลย นี่ก็เป็นคู่ พุ้นก็เป็นคู่ มีแต่เป็นคู่ เป็นคู่เบิด เพิ่นปลูกจั่งใดเฮียงกันนะตอด คืองามแท้พี่น้องเอ้ย ตาสะออนแท้น้อนี่เนาะ บ่ได้หดน้ำหดในมันก็งามเอาว่าซั่น เบิ่งต้นนั่นนะ หมอบ่ค่อยงามนำหมู่เด้ดอกตัวนั้น ตัวนี้ละบาน โอ้ย สะออนคักสะออนแน่พี่น้องเอ้ย งามแท้งามว่า ดอกชวนชมหรือดอกอะไรวะ เขาเอิ้นดอกชวนชมบ่ จักแม่นดอกอีหยัง เห็นเขาเว้าอยู่ในมื้อเช้านี่บ่จำ อยู่ในโอ่งมังกรนะคะ นี่มังกร นี่โอ่งมังกร พญานาคเฮาจะเป็นโอ่งมังกร พี่น้องเอ้ย พญานาค คนวาดก็สวยงามเด้ นี่แหละ ผู้ใดเกิดปีนี้อะดีเด้พี่น้องเอ้ย ปีงูใหญ่ งูอันนั้น งูมังกร พญานาคอะนะ สวยงามขนาดเด้พี่น้องเอ้ย บานสะพรั่งเลย จะว่าเฮาสิย่างนี่ไปใส่ ชมสวน ชมป่า ชมดอกไม้ ตายเรียบเลยพี่น้อง ตายคักตายว่า กะว่ามันหอม โอ้ย บ่ขึ้นดอกพี่น้องเอ้ย ตายเบิดแล้ว ตายเบิด บ่ยัง สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันเด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย